มะเร็งเต้านมไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็สามารถเป็นมะเร็งเต้านมได้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผู้ชายเนี่ยสามารถเป็นมะเร็งเต้านมได้ เนื่องจากว่าผู้ชายก็มีเนื้อเยื่อเต้านมเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีปริมาณที่น้อยกว่าผู้หญิงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยจึงน้อยกว่าของผู้หญิง โดยที่ความเสี่ยงนะครับก็คือเป็นผู้ชายที่ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนผู้หญิงนานๆนะครับ อย่างเช่นคนที่เป็นตับแข็งนะครับ คนที่ take ฮอร์โมนเพศหญิง ภาวะ Klinefelter syndrome นะครับที่มีโครโมโซมเพศหญิงเพิ่มขึ้นนะครับ หรือเป็นคนที่ได้รับรังสีบริเวณหน้าอก ประวัติครอบครัวมีคนเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อนนะครับ พวกนี้ก็คือปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ที่ทำให้มีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งเต้านมได้ สัญญาณเตือนง่ายๆที่ต้องสังเกตนะครับ ก็คือมีก้อนบริเวณเต้านมนะครับ หัวนมบุ๋มลงไปนะครับ มีน้ำเหลืองหรือเลือดไหลออกมาจากหัวนม มีแผลเรื้อรังที่นมเป็นระยะเวลานานนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไปตรวจได้เลย ถ้าเกิดเจอก้อนที่เต้านมแบบนี้นะครับ หรืออาการผิดปกติตามที่พูดมานะครับ อย่านิ่งนอนใจนะครับ ให้รีบไปพบแพทย์นะครับ จะได้รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ เพราะการตรวจพบตั้งแต่ระยะเนิ่นๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้สูงมากครับ จำไว้เลยนะครับ มะเร็งไม่เลือกเพศ อย่าอายที่จะไปตรวจเพื่อสุขภาพที่ดีของเราเองครับ